โอเคมาในทีมคุณหมอนะก็ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะครับพกเจลล้างมือไปด้วยนะเจลแอลกอฮอล์นี่ยิ่งดีเลยนะครับผมก็ช่วงนี้โควิดมันระบาดแรงมากอะครับ ช่วยกันนะนิดนึงนิดนึงให้เราผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เราก็จะดีเลยนะครับ สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับ ก็ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า ผมนั้นก็อยู่ข้างๆกับถนนเป็นบ้านข้างถนนเลย เป็นคนข้างถนน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราใส่หมวกใหม่ดีกว่าหมวกนี้รู้สึกว่ามันจะโจ่งแจ้งเกินไปนะครับโอเคครับทุกคนแล้วก็หลังจากแต่งตัวมาแล้วก็คิดว่าชุดนี้แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอนไอ้ดู step dance นะครับโหสุดยอดไปเลยนะ นี่หลาม โอ้เมืองหนาวขนาดนี้ยังจะถอดเสื้อผ้ากันอีกเหรอ ถามจริง <laughs> นี่นายต้องใส่ชุดแบบเราสิเราเล่นครับเราเล่นผมไม่ได้โหลดทรัพยากรเฮ้ย เฮ้ย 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 อาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้ผมยังไม่ได้โหลดทรัพยากรเขาเลยโป๊ะไหนดูสิ <laughs> โรคจิตอะไรอย่างเงี้ย กี้อะไรอ่ะ ทำไมคนล่องหนได้มันมีชุดล่องหนด้วยเหรอ อู้หัวปู อู้ ลงตรงไหนดีครับ ผมไม่ใช่แบบสายแบบ อุ้ยเอาไหม ตรงนี้เลย อ่านว่าอะไรอ่ะแต่ลายสวยนะ เฮ้ยผมชอบว่ะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อจริงๆ เดี๋ยว เราลงสครูดีไหม ลงสครูหรือว่า ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอาเลย มันจะมีโบสถ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปโบสถ์ดีกว่า โอเคสำหรับถ้าเกิดใครได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม บ้านผมอยู่ใกล้กับถนน มากๆ ฮัลโหล <laughs> โอ้ โอ้ มีคนลงโบสถ์มีคนลงโบสถ์ครับมีคนลงโบสถ์ เดี๋ยว เราต้องเข้าไปเอาปืนก่อนนะ ตอนนี้เราต้องเข้าไปเอาล่วงเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีจุด 11 มม. มี11 มม.อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ นี่รีโหลดรอเลยมาดิยิงไส้แตก นี่ยิงไส้แตกแน่ ผมลนอะไรของผมเนี่ย ข้างบนมีไหมมีไหมมีไหม ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะลงบ้านกันหมด เอามาร์กออกก่อน ผมเล่นอะไรไม่ค่อยระวังเท่าไหร่หรอกแต่ ลูกซองนี่ผมไม่ค่อยถูกใจเลยนะฮะ อุ้ยระวังตกนะ ตกหลุมรักแห่ไม่ใช่อู้ ยิงกันเร็วจัง อุ้ยเราบุกเลยไหมเราบุกเลยไหม ผมไม่มี iPhone อ่ะผมไม่รู้ว่าจะแบบแคสหรือแบบเอาเพื่อนมาด้วยอ่ะ เพื่อนผมก็ไม่ค่อยพูดไง ก็ไม่รู้จะแคสยังไงดีแต่ว่า ผมเล่นเกมอย่างนี้ผมอาจจะปากมากนิดหน่อยเพราะว่า อะไรไม่รู้แล้วตอนนี้กลัวไปหมด <laughs> ผมก็มาเล่นใหม่ครับท่านผู้ชม เล่นใหม่หมดเลย ฝึกเทคนิคพื้นฐานใหม่หมดเลยคือเอาง่ายๆว่า เปรียบเทียบผมเป็นไก่ตัวหนึ่งได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวเรารู้ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ยิงใกล้ๆเลยอยู่ตรงไหนวะโอ้โห ข้างหน้าเราเลยนี่ โอ้ ปิดประตูดีกว่าอันตราย ตรงไหนวะ สักพักก็สไนเขาหัวโป้ง ย้ายบ้านดีกว่าบ้านนี้แม่ง position ไม่ค่อยดีเลยเอาจริงๆนะผมเป็นคนชอบ snipe มากกว่า จะสักแค่ไหนกันเชียววะ วิ่งโชว์เลยอ่ะ แต่ได้นะ ผมมีเทคนิคหนึ่งครับ ผมมีเทคนิคหนึ่งเร็ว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  ผมมีเทคนิคที่แบบว่า นี่แหละเทคนิคผม เรียกตีนครับเรียกตีน เป็นเหมือนบอทแบบให้มาหาบอทอะไรอย่างนี้ <laughs> นี่แหละ เขาน่าจะไม่เห็นนะ ชุดผมกลมกลืนสุดๆถ้าเขาออกมาเอาแล้วก็นี่เลย โอ้โหรถบัง เฮ้ยเอารถตีนะครับรถบังแฮ่แฮ่ไม่ใช่ เราจะหมอบอยู่ตรงนี้ ระหว่างนั้นก็ดูรอบๆไปด้วย อย่าเพราะว่ามันอันตรายเกินไป เข้าไปชิดกำแพงไหม เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ถ้าเราไปชิดกำแพง นั่นไง นั่นไง ใช่ไหม โอ้คุณนึกว่าคนต้นคิดมาก ไปไหนแล้ววะ ผมกลัว โอเคมันอาจจะรอกันอยู่แถวๆนั้นก็ได้ แต่มันไม่เห็นเราไม่เห็นแน่ๆไม่เห็น เราจะ อีป้าเลย บอทนั่นเลย บอทนี่ ไอใส่ชุดอย่างนั้นไม่น่าจะใช่บอทนะ ที่เราเห็นอะ แต่เมื่อกี้มันเสียงกระดิ่งเหรอ ผมไม่ค่อยชอบเลยเวลามีเสียงอะไรใกล้ๆอย่างเงี้ย มันอยู่ไหนวะ เสียงมันข้างหน้าเนี่ย เงียบเงียบ อุ๊ยเชี่ย มันเจออะไรวะ อย่าทำให้ตกใจได้ไหม เอา AK ไล่สาดเลยไหมโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ศึกครั้งนี้ชี้ชะตา มันอยู่บนบ้าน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  โอเคมันอยู่ข้างหน้าไม่ น่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละ เดี๋ยว เราจะแอบโขดหิน ไอ้ก่อนนะลิฟ ไอ้เฮ้ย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 โดนได้ไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย โอเคครับตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดนะฮะเราก็ต้องป้องกันตัวนิดนึงกับกระเป๋ากุ๊กกิ้ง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  <laughs> โอเคเรามาเริ่มอีกเกมกันเลยดีกว่านะ <laughs> โอเคครับเราเข้ามาในเกมแล้ว เฮ้ยตอนนี้เราอาจจะเล่นนอกวงได้นะ ได้เลย มันจะไปมีใครรู้จริงไหม เห็นไหม อยู่ที่ว่าจะมีของให้หรือเปล่าอุตส่าห์เสี่ยงมันซะขนาดนี้โอเคมีคา98ก็ยังดีวะ เอาจริงๆนะผมไม่เก่งเลยเอ้า โอเค ถือว่ายัง ดี เราเป็นหมอที่จะมารักษาคนไข้ด้วย เม็ดกระสุนนะฮะ ไม่ต้องหายครับตายไปเลย โอ้ยเลย ไม่ผมไม่ได้เลยครับกบมันร้อง ผมอยากเล่น DayZ มากเลยแต่คอมผมเสียตอนเนี้ย ถ้าเกิดมีคอมนะผมจะอัดมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอน อุ้ย M24 ผมว่าดีกว่าคา98มันอาจจะกระสุนวิ่งช้ากว่าคา98แต่ว่ามันดีนะไม่รู้สิรู้สึกว่าเหล็กและดีกว่าไม้แน่นอน <laughs> โอ้มัน เข้ายากจริงๆ โอเคถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียวๆก็แล้วแต่ตามที่คนปรับภาพนะเพราะว่า ถ้าขึ้นสีเขียวๆอย่างนี้สำหรับผมก็คือ เวลามรณะมาถึงพวกมึงแล้ว <laughs> โอเค ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาฝึกมือใหม่เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ ก็รู้สึกแย่สำหรับตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเราทำให้คนดูแบบสนุกไปด้วยไม่ได้มันสนุกด้วยยากเพราะว่า ผมค่อนข้างกาก ไม่ใช่ค่อนข้างอะกากเลย นั่นแหละผมเลยซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะครับ แล้วก็เรื่องที่ว่าบางครั้งผมอาจจะอัดได้แค่ภาพกับเสียงในเกมเท่านั้นแต่ว่า มันจะไม่ได้ยินเสียงผมพากย์ไงแต่ถ้าผมพากย์ไปมันจะอัดเสียงเกมไม่ได้ไง จึงอาศัยการใช้หูฟังช่วยในการเร่งเสียงในเกมซึ่งถ้าดังเกินไปหูผมระเบิดแน่นอน นั่นแหละผมเลยรู้สึกแบบแย่มากที่ ก็นะรอให้ Android มาอัปเดตมากกว่านี้ก่อนเผื่อจะอัด เสียงพูดแล้วก็อัดเสียงในเกมได้ นะ แล้วทุกคนอยากได้ยินเสียงผมพูดไหมผมอาจจะพูดมากก็ได้นะ แต่ว่าเสียงในเกมก็ดีเหมือนกัน ถ้าอยากได้ยินแบบไหนก็บอกได้นะ ผมไม่ใช่คนที่หยิ่งอะไรเดี๋ยวเราดูก่อนว่าใส่อะไรได้มั่ง ทิ้งไปอะไรไม่จำเป็นเราทิ้งครับ นี่ผมไม่อยากเข้าไปเลยเพราะว่าผมเห็นมันมีคนลงอ่ะ โอเคสักตั้งแล้วกัน <laughs> ผมรู้สึกแบบ อ้าย ต้องเข้าไปจริงๆเหรอ ถ้าผักหน้าบ้านนี่ผมอยากเล่น DayZ มากเลยจริงๆนะ <laughs> คอมผมเสียการ์ดจอมันพังแล้วก็จอคอมก็พังด้วย ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะว่ามันก็คอมมือสองอะเนาะ แต่ว่าความแรงก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้เลย อู้ ไม่มีคนแน่นอน ผมช่วยรักษาคนอย่างเดียวได้ไหมเนี่ยฮะ <laughs> ผมไม่อยากยิงเลยฝีมือผมไม่ได้อัพมา โอ้แย่มาก แย่มาก แย่มากครับ โอ้ airdrop เราจะไม่หิว อยากให้รถทุกคันในเกมนี้มันขับได้แบบเอาเครื่องมาซ่อมอะไรเงี้ย แบบ มีเครื่องยนต์ ในบ้านอย่างเงี้ย ครับ ก็มาซ่อม รถ มีไขควง มีประแจ มีทุกอย่าง เอาไว้ให้ซ่อมนะ คงดีอ่ะ <laughs> ขับแม่งทุกคัน โอเค อุ้ย อันนั้นมันคนเรียกนี่ ส่องหน่อยแล้ว โอ้โห อยู่บนนั้นด้วย เขาเก็บไปแล้วแหละ เราอย่าหาทำเลย มันอันตรายเปล่าๆนะ เรา ข้ามฝั่งดีกว่า จะมีแบบลายน้ำของแอปเขานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผม ไม่มีตังค์ซื้อไงล่ะ <laughs> ช่วงนี้ประหยัดรายได้ก็ประหยัดไปก่อนเนาะ จริงๆแล้วอะ เพราะอะไรเหรอ ก็ ที่ต้องประหยัดเพราะว่ามัน โควิดอะ งานการเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหม ไปไหนก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ออกนอกบ้าน ตอนนี้ก็ล็อกดาวน์อีกแล้วอะ อุ้ย เกิดการปะทะกันแล้ว ตรงไหนนะ ผมว่ามันยิงกันข้างบนแน่เลย เราจะไม่ยุ่ง เราขึ้นเขาดีกว่า ถ้าเราขึ้นเขา โอ้คนบนเขาน่าจะเยอะน่าดูนะ แต่ผมยิงไม่เก่งเลยนะ เข้ามาภาพให้คุณดู คุณทุกคนดูนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะ แค่กดเข้าเกมก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เพราะว่า ผมไม่เก่งเลยจริงๆ อู้หู อะไรอะ ยิงกันตรงนั้นเลยเหรอ แต่ถ้าเป็นในคอมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าอันนี้มันในโทรศัพท์แล้วผมมือเปียกอะ ว่าจะหาไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูนิ้ว ใช่ ถูนิ้วมาใส่ จะได้เล่นลื่นๆหน่อย ไม่ แบบ ไม่แบบเหงื่อไอ้นั่นอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผมก็ อุ้ย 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 โห มันเห็นเรา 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 เฮ้ย ไม่ มันไม่ได้เห็นเรานี่หว่า มันยิงใครไม่รู้อ่ะ แต่เราจะยิงมัน โอเค แตก อุ้ยตอนนี้ผมยิงคนได้หนึ่งคนก็ถือว่าแจ่มแจ่มแนวมากๆอย่านะอย่านะอย่านะขอร้องล่ะรู้ว่ายิงกันอยู่แต่อย่านะ ใน position ที่มันยืนมันหันหน้าไปทางนู้นมันน่าจะเห็นใครสักคนวิ่งอยู่แน่ๆเลย ผมว่าใช่นะ แต่ว่าน่าจะ โอ้โห ของดีก็มีเหมือนกันนี่หว่าเราอะ โอเคเราเห็นละ แต่ถ้าไม่นิ่งเรายิงไม่ได้ แต่ถ้านิ่งๆเรายิงเน้นๆแน่นอน เอาไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วกูขึ้นวงดีกว่า รู้สึกว่าไม่รอดแน่ถ้าเรายัง เดินอยู่ปั๊มยาไปนะครับหันหลังดูด้วย ใช่ครับต้องระแวงใช่ครับ มันอาจจะเห็นเราตอนไหนก็ได้นั่นไง นั่นแหละ อุ้ยฟุกฟุกฟุก ฟุก ไม่ต้องพิมพ์บอกผมฟุก เข้าหัว คือถ้า AW เนี่ยถ้ายิงไม่เข้าหัวนี่คือแบบ แย่นะเพราะว่า มันจะไม่ตาย 100% แต่เรายิงเข้าหัวเลยก็นั่นแหละ สุดยอด <laughs> โอ้ยเดี๋ยว แต่เราขอเข้าวงก่อนได้ไหมอ่ะ ข้างบนนั้นก็อันตรายอ่ะ ยิงระยะไกลอย่างเงี้ย <laughs> มันอันตรายนะจริงๆ เอ้ยแต่ผม ไอ้ ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา ฮัลโหล แอบมันรู้เลยอ่ะ อันนั้น50 เมตรไหมอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันรู้แน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราปั๊มยาไปกัน โอเค ผมถึกผมทนวง โอเคถ้าได้อีกตัวนี้ก็คือ ผมไอ้นั่นแน่ๆ โอเค โอเคผมตาย I'm die I'm die I'm dying โอเค <laughs> โอเคก็ เกมนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็ ชวนเพื่อนมาดูเยอะๆเลย <laughs> ว่าจะเป็นนักแคสหน้าใหม่ที่แบบฝีมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับติชมยังไงก็ผมก็จะรับฟังทุกคำติชมเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ใช่อย่าลืมสวมหน้ากากออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ด้วยเจลแอลกอฮอล์ ไม่ใช่เจลหล่อลื่นนะ